สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้เราจะอ่านซีรีส์ไตรมาสกันนะคะ ใครที่ฟังกันมาเกิน 3 เดือนก็จะรู้ว่าคลิปนี้เนี่ยเรากำลังจะอ่านอะไรเนาะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาฟังก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดใจฟังกันว่าพี่หมอจะอ่านไพ่ออกมาแบบไหน แล้วก็เป็นหัวข้ออะไรนะคะ ก็ก่อนอื่นอยากจะบอกว่า คลิปนี้จะมีความพิเศษเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยพี่หมอจะใช้ไพ่สิทธิกริยามาอ่าน คำถามคำถามหนึ่งแล้วกันเนาะในคลิปเนี้ยให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้ฟังนะคะ ส่วนไพ่ตรงหน้าทั้ง10ใบสำหรับหัวข้อที่เราทำกันวันนี้นะคะ ก็คือภาพรวมดีร้ายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 เรื่องดีอะไรจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรบ้าง เรื่องร้ายอะไรที่ชาวลัคนาราศีมังกรควรรู้เพื่อที่จะรับมือได้บ้างนะคะ ก็ไพ่ทั้ง10ใบก็จะมีไพ่4ดาบ อัศวินไม้ 9ดาบ 7เหรียญ เดท 6ถ้วย 9ไม้ 7ดาบ 2ไม้ แล้วก็ 10เหรียญ โอเค เป็น energy ที่ค่อนข้างจะ เครียดหน่อยเนาะ แต่ก็เดี๋ยวเราลองฟังกันก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเครียดนะ สำหรับการงานก่อนแล้วกันเรามาเริ่มกันที่เรื่องดีนะคะ การงาน เดี๋ยวพี่หมอแยกให้ทั้ง4ประเด็นหลักในชีวิตเลย การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะคะ เราเริ่มจากการงานก่อนค่ะ เรื่องดีของชาวลัคนาราศีมังกรที่พี่หมอมองเห็นก่อนเลย ก็จะเป็นเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ โอกาสทางการงานนะคะ ที่จะเหมือนกับทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรแบบกระตือรือร้นขึ้นอ่ะ เหมือนแบบอยากคว้าอยากทำ อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็มันเป็นช่วงไตรมาสที่เกิดการวางแผนค่ะ หลายๆคนเริ่มมีการวางแผนอนาคตเกี่ยวกับการงานที่แบบปกติเราอาจจะไม่ได้โฟกัสการงาน อยู่ในช่วง3เดือนเนี้ย มังกรเริ่มคิดแล้วว่า เราจะ อยากก้าวหน้าแบบไหน อ่ะ เราต้องการความมั่นคงยังไง หรือเราจะทำยังไงให้ธุรกิจงานของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าก่อนหน้านี้มังกรเป็นคนไม่คิดนะ ไม่ใช่นะ <laughs> เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้โฟกัสกันขนาดนั้น เราทำไปเรื่อยๆ เราโฟกัสงานที่อยู่ตรงหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในช่วงไตรมาสที่3 ขออภัยค่ะ ไตรมาสสุดท้ายมันจริงๆมันต้องเป็นไตรมาสที่4นะ ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ มังกรจะคิดเยอะขึ้นนะ คือไพ่ความคิดมันค่อนข้างเยอะนะคะ มังกรจะคิดเยอะขึ้น วางแผนเยอะขึ้น มองอนาคตไกลๆไปเยอะขึ้น แล้วก็เกิดการลงมือทำที่มัน มันดูแบบจริงจังขึ้นนะคะ ข้อดีจะประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องร้ายนะ เรื่องร้ายเลยอะ่ะ คือมันมีไพ่ที่พูดถึงอุปสรรคในลักษณะของการหยุดชะงัก ค่อนข้างเยอะ <laughs> เหมือนงานอะ โอเค มันมีโอกาสเข้ามา มีงานใหม่เข้ามา มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา มีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ เข้ามาแล้วเนี่ย เราอาจจะทำอะไรไม่ได้เต็มที่กับมันในช่วง3เดือนสุดท้าย มันดูแบบ ตะกุกตะกักอะทุกคน มันดูแบบว่า อ่ะ เธอเอางานนี้ไปทำ แต่พอเรารับ มอบหมายหน้าที่นั้นมาปุ๊บ เอ้ย แต่เธอเดี๋ยวเธอจะต้องรอตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ มังกรก็ไม่ได้เต็มที่อีก นึกออกมา คือเราอยากทำนะคะ เท่าที่พี่หมอเห็นน่ะ มังกรมีแรงนั้นนะ มีไฟนะ มีอัศวินไม้อยู่กับตัว มีความแบบกระตือรือร้นนะพร้อมมากๆนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์ของตัวเราอ่ะ มันอาจจะทำไม่ได้แบบนั้น ด้วยแบบอุปสรรค หรือการต้องแบบหยุดรอ หรือมันก็ไม่ได้เกิดจากชาวมังกรเอง แต่เป็นคนรอบตัว นะ งานเนี่ยมีขั้นตอนของมัน ไปติดขัดอยู่ที่คนอื่น ขั้นตอนเนี้ยไปค้างอยู่ที่คนอื่น มันมาไม่ถึงเรา เราทำต่อไม่ได้ อารมณ์มันประมาณนั้นนะคะ แล้วก็หลายคนน่ะ ถ้าเป็นคนที่แบบ จริงๆก็ไม่อยากจะอ่านว่าเป็นงานประจำหรืออะไรเลยนะ เอาเป็นว่าทุกงานแล้วกันนะ ถ้างานที่คุณทำอยู่เดิมอ่ะ มันไม่ดี หลายคนเริ่มมีความคิดที่อยากจะออกจากงานนะคะ อยากเปลี่ยนงาน อยากออกจากงาน แต่ถามว่ามันจะทำได้ไหมในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี้ยค่ะ พี่หมอยังไม่เห็น ยังไม่เห็นนะ เห็นแค่ว่าคิดวางแผนเนี่ย เห็นไหม เริ่มมีความคิด เริ่มวางแผนละ เฮ้ย ที่เราทำอยู่ไม่ดีเลย เราจะต้องมองหางานใหม่ที่มั่นคงแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางคนเนี่ยมีความคิดมีไอเดียอยากทำธุรกิจคิดนานมาก พิจารณานานมาก วางแผนนานมาก แต่กว่าจะได้เริ่มต้นลงมือทำเนี่ย มันก็แบบใช้เวลา ถ้าเกิดจะให้มองนะใน3เดือนเนี้ย โอกาสหรือมีความเป็นไปได้หน่อยอะที่จะเริ่มต้นลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะ อย่างแบบบางคนอยากออกจากงาน บางคนอยากทำธุรกิจ หรือบางคนอยากเริ่มอะไรก็ตาม นู่นเลยทุกคนจะหมดปีปลายธันวา นะ ถ้ามันพอจะมีอ่ะ แต่พี่หมอก็ยังมองว่าไม่ใช่ด้วยซ้ำนะ มองว่ายังคิดอยู่จนถึงตอนนั้น <laughs> ยังวางแผนอยู่จนถึงตอนนั้นนะคะ ก็มองว่าข้อเสียคือตัวเราแล้วกันนะ เรามีความคิดเยอะค่ะ นะ เรามีความคิดเยอะ หรือว่าเราเจอแรงกดดันมาหลายๆด้าน ทำให้เราต้องคิดเยอะๆอ่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป ใจเย็นๆ มันก็เลยอาจจะทำให้เรื่องดีที่มันจะเกิดกับเราเนี่ย มันช้าหน่อย แอบเห็นคำนี้ค่ะ มันช้า มันเฉื่อย กว่าที่มันจะสำเร็จ กว่าที่มันจะได้เริ่มนะ ชาวมังกรก็จะใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยงานหนัก นะ มีงานที่หนัก ไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเอง หรืองานมันเครียดก็ได้ งานมันเครียด มีโอกาสดีเข้ามาจริงแต่โหงานมันยากมากมันเครียดมาก มันเลยทำให้เรารู้สึกหนักนะคะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้นี่เรายังไม่ได้อ่านสุขภาพนะแต่แอบรู้สึกว่ามันไปกระเทือนกันได้นะคะสำหรับการงานดีร้ายก็ประมาณนี้ค่ะส่วนการเงิน เนี่ยคือไพ่มันมี10เหรียญแต่ ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมันอาจจะติดไพ่ energy ลบมาค่อนข้างเยอะนะมีไพ่ negative มาค่อนข้างเยอะนะคะก็ อาจจะทำให้เรามองเห็น ด้านดีหรือว่าข้อดีในช่วง3เดือนนี้ได้น้อยนะคะแต่ว่ามันก็เห็นนะไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะ คือจะบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยสามารถที่จะช่วยเราเนี่ย support เรื่องการเงินได้ช่วย support ทางการเงินให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้ทำให้การเงินของมังกรมั่นคงขึ้นได้อะไรประมาณนี้อันนั้นคือข้อดี ทีนี้ข้อเสียคือ เงินที่ชาวมังกรรออยู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นเป้าหมายแล้วกันนะเป้าหมายทางการเงินที่มังกรรอเนี่ยมันมีความแบบ เคลื่อนที่มาหาเราค่อนข้างช้าหรือบางคนลงทุนอะไรไปคาดหวังว่าจะได้กลับมา แบบนั้นแบบนี้เวลานั้นเวลานี้เนี่ยก็มองว่ามันไม่ได้จะเกิดขึ้นตามเป้าหมายเราในช่วงระยะเวลาที่เราวางไว้ขนาดนั้น มันดูช้าค่ะ แล้วก็จะบอกว่าหลายคนมีความเสี่ยงกับการถูกโกงหรือผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือการเสียผลประโยชน์บางอย่างในช่วง3เดือนนี้อันนี้คือข้อเสีย นะอยากให้ใจเย็นๆแล้วกันนะคะถ้าเป็นทางการเงินนะ อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ มังกรสามารถที่จะใช้เงินได้แบบสุรุ่ยสุร่ายเท่าไหร่ฟุ่มเฟือยเท่าไหร่ แต่ถ้าถามพี่หมออ่ะมันยังมีไพ่ดีช่วยอ่ะ เพียงแต่ว่ามังกรก็ ต้องดิ้นรนนิดนึงนะถ้าเราอยู่เฉยเขาก็อาจจะไม่ช่วยนะคะหลายๆคนอ่ะพี่หมอรู้สึกว่าเป็นมังกรประเภทที่ อยากทำอะไรด้วยตัวเองแก้ปัญหาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเหมือนคุณแบกความเครียดเอาไว้คนเดียวไม่บอกใครอ่ะจริงๆแล้วคุณมีคน support คุณนะ คุณสามารถบอกได้นะคะยิ่งถ้าคุณมีปัญหาทางการเงินเนี่ยคุณลองหันไปถามคุณพ่อคุณแม่ญาติๆเนี่ย คนที่คุณรู้สึกว่าเขาช่วยเราไม่ได้พี่หมอว่าเขาช่วยได้นะคะแต่เขาไม่รู้นะ เขาไม่รู้ว่าเราต้องการความช่วยเหลือถ้าเราเป็นสี่ดาบมันไม่มีใครรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกล้าที่จะสื่อสารกล้าที่จะตรงไปตรงมากล้าที่จะบอกนะถ้าเป็นทางการเงินก็ประมาณนี้นะคะโอ้ยเอ็นดูมังกรแต่ทุกคน ก่อนที่จะเริ่มความรักนะ นี่คือไพ่พลังงานรวม ถ้ามังกรท่านไหนฟังมาถึงขนาดนี้แล้วก็รู้สึกโหไม่อยากฟังต่อ พี่หมอเข้าใจนะคะ แต่ก็อยากจะพูดนิดนึงว่า มันก็คือไพ่พลังงานรวมค่ะทุกคน ถ้าวันนี้คุณเป็นลัคนาราศีมังกรที่เข้ามาฟัง แล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณดีมากๆ คุณไม่ได้เจอปัญหาอะไรอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณสามารถมองข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะ เราไม่โกรธกัน แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันตรงอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองฟังไปก่อนว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นพลังงานรวมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสกับมันนะ <laughs> เวลาไพ่มันเป็นเนกาทีฟพี่หมอจะกังวลนิดนึงนะคะ กลัวคนฟังจะรู้สึกไม่ดีนะ เอาล่ะ เราจะเข้าสู่ความรักละ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องพูดนิดนึงนะ เริ่มจากเรื่องดีเหมือนเดิม เรื่องดีต้องใช้คำว่า ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรแล้วกันนะ ต้องเปิดด้วยประเด็นนี้ เอาคนมีคู่ก่อนเลย ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ในช่วง3เดือนสุดท้ายนี้ สุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณจะ เขาเรียกว่าไง ความรักมันจะดีขึ้น มันจะมั่นคงขึ้น มันจะกลับมาดีขึ้นได้ ขอพูดแบบนี้ก่อนเลย มันจะเห็นภาพความสุขแบบชัดเจนขึ้น มีความมั่นคง มีความเข้าอกเข้าใจกัน แน่นอน 100% เพราะว่ามีไพ่10เหรียญมารอเรา แต่มันคือเหรียญอะ มันอาจจะต้องผ่าน ระยะเวลาหนึ่ง อย่างเงี้ย ก็คือเนี่ยเราอ่าน3เดือน ไพ่ไปโผล่อยู่นู่นเลยใบสุดท้าย พี่หมอก็มองว่า 2เดือนอะ ตุลาพฤศจิ หรือแม้กระทั่งต้นเดือนธันวา มันก็ยังแบบ เป็นสภาวะที่คุณรู้สึกว่าคุณจมอยู่กับปัญหา ถ้าคุณมีปัญหานะ ขอเริ่มจากคนมีคู่ที่มีปัญหาก่อนเลยนะคะ แต่ท้ายที่สุดคุณจะเคลียร์กันได้ หรือต่อให้คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยในตอนเนี้ย ก็จำเอาไว้แค่ว่าสุดท้ายแล้วความรักของคุณมันยังมั่นคง มันยังไปต่อได้ แต่มันอาจจะ มีปัญหาเยอะหน่อย มีความไม่เข้าใจกันเยอะหน่อย นี่เรายังไม่ได้อ่าน part ข้อเสียเลยนะ ประมาณนี้นะคะ ส่วน คนโสดมีโอกาสของการได้เจอกับคนเก่าๆ รักครั้งเก่า หรือว่าคนในอดีตเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย กลับเข้ามานะคะ แล้วก็จะมาทำให้เรารู้สึกแบบหันกลับมาโฟกัสความรักแบบจริงจังได้อีกครั้ง นะแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาฟังเรื่องร้ายค่ะ เรื่องร้ายก็คือมันมีความกังวลเยอะ มีความคิดลบเยอะ บางคนรู้สึกเครียดกดดันนอนไม่หลับอยากพักอยากอยู่คนเดียว ช่วงเวลาเนี้ยอาจจะเป็นที่ตัวมังกรเองหรือเป็นที่คู่ครองของเราก็ได้นะคะ ก็ จะบอกว่าไงอะ ถ้าบางคู่อะขอเป็นคู่ที่มีปัญหา บางคู่มันขึ้นเดทเนาะคุณอาจจะจบปัญหาครั้งนี้ได้แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้แต่บางคนก็อาจจะจบไปเลยแยกย้ายกันไปแล้วคุณก็ไปโฟกัสความรักครั้งใหม่มองหาความรักครั้งใหม่หรือไปโฟกัสความมั่นคงด้านอื่นในชีวิต แต่สุดท้ายคุณจะมีความสุขนะขอย้ำก่อน สุดท้ายคุณจะมีความสุขกับการตัดสินใจนั้นๆอันนี้ขอพูดในประเด็นของคนมีคู่ที่คิดจะเลิกลาละกันนะคะ แต่ก็ ไม่ได้แย่อะไม่ได้แย่หมายถึงว่าท้ายที่สุดมันจะไม่ได้แย่กับคุณการตัดสินใจนั้นอะไรใดๆแต่มันก็อาจจะมีช่วงที่ทำให้เราทุกข์มีแน่นอนมีทั้ง4ดาบ มีทั้ง9ดาบมีทั้ง9ไม้มีทั้ง7ดาบนะมันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยโอเคในแง่ของความสัมพันธ์แต่ คุณก็จะผ่านไปได้แล้วกันนะ <laughs> พี่หมอไม่รู้จะให้กำลังใจมังกรยังไงเลยแต่ว่า อยากจะบอกว่ามันแค่เป็นช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตเรากันนะคะและนี่คือไพ่พลังงานรวมต้องย้ำแบบนี้ละกันนะ สุขภาพค่ะ สุขภาพก็คือ ขอเริ่มจากเรื่องร้ายก่อนเลยได้ไหม เนาะขอเริ่มจากเรื่องร้ายนะสุขภาพอะ คือพี่หมอจะบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงไตรมาสสุดท้ายคุณเครียดง่ายมาก คุณมีภาวะความเครียดสะสมคุณมีความ เหนื่อยมีความล้าจากปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณหลายคนมีปัญหามีเรื่องของอุบัติเหตุอาการเจ็บป่วยแบบกระทันหัน นะคะเข้ามา อันนี้คือข้อเสียหรือเรื่องร้ายแต่ข้อดีคือร่างกายของคุณเนี่ยมันสามารถฟื้นตัวกลับมาดีได้ แต่คุณก็จะต้องพักผ่อนนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่า เป็นแล้วรอให้มันหายเองก็ไม่ใช่นะคือถ้าคุณดูแลตัวเองหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองเนี่ยปัญหาสุขภาพต่างๆที่ไพ่เห็นมันก็จะกลับมา ดีขึ้นได้นะคะโอ้โห เป็นไตรมาสสุดท้ายที่อ่ะพี่หมอเป็นกำลังใจให้ชาวมังกรนะก็ ฟังแล้วฟังผ่านไปแล้วกันค่ะทุกคนนะมันคือไพ่พลังงานรวมนะคะ ต้องย้ำๆหน่อยไม่งั้นจะเครียดมากๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่า Oracle บอกอะไรจริงๆ Oracle อาจจะมี part อะไรดีๆให้เรารู้นะ ขอดูหน่อย ขอดูคำถามของการใช้ไพ่ Oracle สำหรับนี้นะคะก็คือพี่หมอจะถามว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะเกี่ยวกับช่วงไตรมาสสุดท้ายไพ่อยากบอกอะไรกับชาวมังกรบ้างคะ ไพ่ใบแรกค่ะพระพาย ใบที่สองค่ะ มะเสง มะเสงก็คือปีนักษัตรนะ และใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ ครอบครูค่ะ โอเคค่ะทั้ง3ใบ ไพ่มะเสง เหมือนไพ่เขาอยากจะบอกว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายชาวลัคนาราศีมังกรคุณมีเรื่องที่จะต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ผ่านมันไปให้ได้เปลี่ยนแปลง หรือว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะคะบางอย่างที่มันมาเร็ว และมันแต่ต้องเกิดอ่ะคุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ จะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์หรือการเงินอะไรใดๆสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือมันเกิดความเสี่ยงในการเปลี่ยนแปลงนั้นๆชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องใช้สติอย่างมากห้ามใช้อารมณ์ในการที่จะตัดสินใจ จริงๆก็ยังมองว่ามังกรจะมีโอกาสใหม่ๆนะจากไพ่ใบนี้ค่ะแต่มันจะต้องเกิดจากขออภัยค่ะมันจะมีโอกาสใหม่ๆหรือว่าความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่มันจะต้องเกิดจากการที่มังกรจะต้องออกจากจุดเดิมมันถึงจะเกิดอะคือพูดง่ายๆนะเราต้องกล้าเสี่ยงถ้าเราจะ อยากจะก้าวหน้าอยากจะไปข้างหน้าแต่จะต้องระวังด้วยในการที่จะเสี่ยงอะไรก็ตามไม่ให้ใจร้อนนะคะ ส่วนไพ่มะเสง ใบนี้เขาเตือนเรื่องการถูกหลอก หรือการตัดสินใจอะไรผิดๆอ่ะจากการไปหลงเชื่อคำพูดของใครบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็เหมือนมาสนับสนุนไพ่ใบแรกเลยอ่ะคือเขาบอกว่าอย่า พี่หมอมองว่าเขาไม่ให้เราอ่ะใช้อารมณ์ เขาให้เราใช้สัญชาตญาณในการที่จะอ่านเกมหรืออ่านใครสักคนหรือการเก็บข้อมูลอะไรให้เยอะๆเพื่อที่จะตัดสินอะไรได้ง่ายขึ้น นะคะแล้วก็ผิดพลาดน้อยลงประมาณนี้ เหมือนให้เราแบบใช้สัญชาตญาณตัวเองค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายครอบครู อันนี้แอบคล้ายชาวลัคนาราศีพิจิกเลยมีไพ่ใบเดียวกันขึ้นนะคะก็ขอพูดเหมือนกันแล้วกันนะก็คือช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยอ่ะเอาเรื่องคนก่อนจะมีคนเข้ามาสนับสนุนจะเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนในครอบครัวก็ได้หรือแบบคนที่แบบเราเคารพนับถือเข้ามาช่วยเราแก้ปัญหาแต่ไม่ได้หมายความว่าเขายื่นมือเข้ามาช่วยเรานะคะแต่ใช้คำว่ามีส่วนอย่างมากในการที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรผ่านพ้นปัญหาของคุณไปได้จะเข้ามาในอารมณ์ของที่ปรึกษาคุณอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่คอยให้คำปรึกษาหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือคอยให้คำปรึกษาเวลาที่คุณเจอปัญหาเนี่ยเขาจะช่วยชี้ช่องให้คุณทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณก็จะผ่านปัญหาและอุปสรรคของตัวเองไปได้นะคะเหมือนแบบเขามีประสบการณ์เยอะอะคนคนนี้แล้วเขาเอาประสบการณ์นั้นอะมาสอนคุณคำพูดเดียวกันกับที่พูดกับพิจิกเลย เขามีประสบการณ์เยอะแล้วเขาก็เอาประสบการณ์นั้นมาสอนคุณให้คุณเกิดประสบการณ์ของตัวเองนึกออกไหมเหมือนถ่ายทอดอะตามตรงตัวเลยนะตรงตัวกับไพ่นะเหมือนถ่ายทอดสิ่งที่เขาเคยเจอให้คุณฟังแล้วคุณก็แบบเอามาใช้กับเรื่องของตัวเองมันก็เลยเกิดเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แต่ก็มองว่า ข้อดีก็คือเรื่องของการได้รับการสนับสนุนนั่นแหละจากไพ่ใบเนี้ยพูดง่ายๆคือคุณจะเจอเรื่องไม่ดีให้ตายยังไงก็เหอะมีเรื่องแย่ๆแค่ไหนก็ตามชาวลัคนาราศีมังกรจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งก็ได้ คอยสนับสนุนคอย support คุณอยู่คุณมีแรงตรงนั้นอยู่แล้วถ้าตีความเป็นอิงแบบตามไพ่นะไพ่ที่พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็จะแปลถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็ได้ถ้าใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวอยู่ในจิตใจคุณสามารถที่จะแบบขอ เขาเรียกว่าอะไรขอพรในสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะช่วยอะไรประมาณนี้ค่ะ อารมณ์ของไพ่ชาวลัคนาราศีมังกรก็ประมาณนี้นะภาพรวมดีหลายอย่างที่พี่หมอพูดนะคะด้วยความที่ไพ่มัน negative พี่หมอเข้าใจฟังแล้วรู้สึกเครียดทุกคนโยนมันทิ้งไว้ตรงนี้เลยพี่หมอไม่โกรธพอเข้าใจได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจหลักการอ่านหรือการฟังคลิป ดวงรวมเนี่ยก็ฟังผ่านๆไปแล้วก็แค่ไปคอยระมัดระวังแล้วกันนะคะมันไม่ได้แย่หรอกเพียงแต่มันอาจจะมีเรื่องให้มังกรต้องรับมือเยอะหน่อยนะประมาณนี้ค่ะยังไงก็อยากฝากเราไปรอฟังคลิปรายเดือนก็ได้การงานการเงินมันอาจจะเห็นภาพอีกแบบนึงเลยก็ได้นะพลังงานตอนนั้นคุณอาจจะตรงอ่ะก็ไปรอฟังแบบนั้นด้วยนะคะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ